วันนี้ผมจะมาทำเมนูง่ายๆนะฮะ ปลาดุก คั่วพริกแห้งนะครับ ก่อนอื่นก็ทอดปลาดุกก่อนฮะให้เหลืองกรอบนะครับ แต่ก่อนทอด ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใส่ แป้งโกกิไปนะฮะ ขึ้นอยู่กับน้ำมันนะครับใส่ไปสักครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ฮะปลาจะไม่ติดกระทะ เราไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ เป็นเมนูง่ายๆฮะเป็นกับแกล้มช่วง ปีใหม่ฮะ ผมลงช่วงปีใหม่ ลงคลิปช่วงปีใหม่ฮะ เมนูเด็ดครับ ทอดปลาสังเกตฮะผมจะตักหาง ขึ้นขึ้นเร็วไว้ก่อนนะเพราะว่าไอ้ส่วนเนี้ยเนื้อมันจะน้อย เดี๋ยวมันจะ ไหม้นะฮะ เหลืองกรอบเสร็จตักพักไว้ครับ มาดูวัตถุดิบกันครับ ใช้ไม่กี่อย่างฮะง่ายๆ ใครก็ทำได้ครับ จะมีพริกแห้งกับกระเทียมผมใช้ปั่นนะฮะแล้วก็ปลาดุกทอด น้ำราดน้ำปลาของตาเมกาเชฟฮะ รสดีครับ น้ำราดปรุงรสของเมกาเชฟคือมันจะออกหวานๆเค็มๆนะฮะ หาซื้อได้ตามห้างนะ ไม่ต้องไปปรุงรสเพิ่มฮะ นี่ครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อน ใส่พริกลงไปฮะ ผัดให้หอมนะครับเน้นว่าต้องหอม หอมกลิ่นกระเทียมขึ้นมานะฮะ พอเริ่มหอมเสร็จก็ตามด้วยปลาดุกนะครับ นะครับคลุกเคล้าให้ทั่วนะฮะ พริกเนี่ยผมถ้าตำถ้าตำนะฮะต้องตำให้ละเอียดนะครับ เพราะว่าเราต้องกิน ปลาดุกพร้อมพริกกับกระเทียมเนี่ยปรุงรสด้วยรสดีเล็กน้อยครับ น้ำราดปรุงรสครับ มันออก หวานๆเค็มๆนะฮะไว้ราดสำหรับพวกปลากระพงโดยตรงนะฮะทีนี้ นี่ครับแค่นี้เองง่ายๆฮะ คลุกเคล้าให้ทั่วครับ ตักเนื้อปลาดุกนะครับเวลากินนะตักเนื้อปลาดุกพร้อมพริก บอกเลยครับอร่อยมาก ยังไงผมฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เมนูเด็ด กับแกล้มครับ แค่นี้ฮะง่ายๆ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ